สวัสดีครับผมซูฮาเปอร์คีนะครับผมวันนี้ผมจะพา
โอ้โห
ไปเตะบอลนะครับผมที่สนามคิงพาวเวอร์บ้านแม่นาจางนะครับผมเราจะไปกันเลยนะครับยู
ไหนบอกว่าฉันคิดมากไปบอกกับฉันว่าอย่างนี้เงาได้ไหมทำเป็นยืนยันไม่เชื่อฉันต้องพิสูจน์เฉลยตอนท้าย
ถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับที่บ้านเนี่ย
ครับตอนนี้ก่อนที่เราจะไปถึงแม่นาจางเราไป โต๊ะก็หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนะครับ คือส้มปล่อยนะครับ อ๋อพี่รู้สึกยังไงครับตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ครับ
อันนี้พี่เมื่อไหร่จะ มีพี่สาวครับ ฮะ ผมรอคอยมานานแล้วนะพี่
ชอบผู้ชายครับ
หน้าก็โอเคนะพี่
หน้าไม่โอเคหน้าพังหมดแล้ว
ดูเพอๆเหมือนพี่ตูม บอดี้อ่ะพี่
ครับผมตอนนี้เราก็มาใกล้ถึง ถึงแล้วครับหมู่บ้านแม่นาจางครับผม อันนั้น มีคนเดี๋ยวมันจะมาตบกู
มีแซว
พี่ปาร์คโปเตโต้รู้สึกยังไงครับ ตอนเห็นสนามได้เป็นไงครับ
ผมนะฮะเอาผมปั๊บเลยครับ
ดูทรงผมครับข้างหลังนะครับ
ปั๊บเลยทุกปีอะ
นี่นะครับผมสนาม คิงพาวเวอร์ แม่นาจางนะครับผม ก็
โอ้มีแต่พวกเราเว้ย
ไม่มีใครอยู่สักคนเลยนะครับ
เขากลัวเราด้วยยังไงครับเนี่ย
ครับผม นี่นะครับสนาม คิงพาวเวอร์ นะครับผม นี่นะครับคนเก็บขยะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับผม สวัสดีครับพี่นุ้ยสวัสดีครับผม <laughs> กรรมการดูแลสนามนะครับผมพูด นี่นะครับผมสวยเลยครับสนาม นี่ครับดูใส่กางเกงดูไม่ให้เกียรติคนอื่นเลย
ปาน
<laughs> โอ้นี่นะครับนักเตะจากอะไรนะ ลาโลตรอ <laughs> นี่ครับเมียด่ายังมาอยู่นะครับคนนี้โอ้โห
นี่มีไม่ได้ครับ
อันนี้พลทหารนะครับผม เป็นทหารนี่ต้องพูดแบบทหารนะทำไมมีอะไร ปัดโถ <laughs> นี่นะครับผม ป๊อปนะครับป๊อปโอ้โหฉายาครบซ้อนนะ <laughs> นี่ก็เขยแม่แฮนะครับผมเขยแม่แฮนี่เขยปะแก่ครับ นี่พี่แจ็คนะครับผมอีกคนหนึ่งก็ปีชานะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสนามนะครับดูนะครับ โอ้โหยังหล่อเลยอะนี่นะครับผมเสื้อก็เท่อีกนะฮะอันนะแม่หงแดงด้วยนะครับผม ก็ใส่เสื้อทีมอื่นก็ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะแมนยูนี่โอ้โหผมใส่ไม่ได้ครับผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมทิ้งในขยะแล้วครับอะไรหยอกเล่นนะครับหยอกเล่น ก็เดี๋ยวเรารอบ้านบ้านอะไรนะแม่โถครับเราจะเตะกับแม่โถนะครับผม เฮ้ย มาแล้วครับผมทีมคู่แข่งนะครับผมไม่ใช่คู่แข่งดิเรามาเล่นกันเฉยๆนะครับผม ก็วันนี้ก็อุ่นเครื่องกับ แม่โถนะครับ ใจบอลนั่นกี่ได้ยังสวัสดีพ่อต่อดีป่ะชิคแค่ต่อเลย ว้าว
อาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดแต่ว่ารักฉันชัดเจนก็มีเพียงแค่เธออยู่ในใจไม่เคยจะเปลี่ยนไปจะพูดว่ารักรักให้เธอได้ยินให้ชัดชัดถ้าพูดว่าเยอะแอนนาทำไมเข้าใจงั้นเอาอย่างนี้ฉันรักเธอ
ก็เป็นแค่เด็กดอยเนื้อตัวก็ดำดำที่ยังด้อยการพัฒนาในด้านการศึกษาเวลาที่พูดภาษาไทยเขาก็มองว่ามันตลกเพราะว่าภาษาที่ผมใช้มันไม่ได้มีตัวสะกดก็อยากให้คุณได้เปิดใจให้เด็กดอยคนนี้และคุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีๆอาจจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดแต่ไอ้คำว่ารักอ่ะผมชัดเจนนะ
ยกตาเลยเยอะนะ
ฉันจะพูดว่าฉันรักเธอ
ยกแอนะแท้เตกัน
รักเธอหมดทั้งหัวใจ
เมลเยโตโซตลา
เพราะว่าฉันพูดไทยไม่ชัด
เมลเยซาลอเต
ที่ชัดเจนคือฉันรักเธออาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดแต่ว่ารักฉันชัดเจนก็มีเพียงแค่เธออยู่ในใจไม่เคยจะเปลี่ยนไปจะพูดว่ารักรักให้เธอได้ยินให้ชัดชัดถ้าพูดว่าเยอะแอนนาทำไมเข้าใจงั้นเอาอย่างนี้ฉันรักเธอ
อยากจะบอกว่า
นี่นะครับก็เล่นกันเสร็จแล้วนะครับผม ก็เหนื่อยมากเลยนะครับผมร้อนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผม ก็ ถ้ามีเวลาก็มาลองเล่นได้นะครับผมสนาม แบบดีครับผม